วันนี้ผมก็เลยกะว่าจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์มอสเว้ยจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์มอสเว้ยเพราะว่าผมเนี่ยเคยสัญญากับมันว่าเราจะไปทำรถที่บ้านมันแล้วมึง
อันนี้แค่แบบหมกฝาสี่วาล์วนิดหน่อย
เฮ้ยจริงเหรอแฮดูนี่
ที่นี่ต้องทำสี่วาล์วเท่านั้นพี่
เฮ้ยรถเดิมสี่วาล์วอีกอย่างหนึ่งเลยคือแล้วถ้าเกิดผมจะอัพเนี่ยจะให้ผมทำเป็นลูกอะไรดีเนี่ยพี่มอส
ลูก72ชัก9เห็นเขาทำกันในละแวกนี้ก็ไม่มีใครไหวกับผมนะ
อุ้ยจริงปะเนี่ยมึงพูดจริงปะมอสหรือมึงเอาจริง
ใช่ ก็ผมเป็นสุลต่านชัยนาทที่มีพื้นที่100 ไร่ใกล้เขาเหลียงซาน
โอ้โหสุลต่าน
แค่นั้นเอง
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศานะครับทุกคนก็วันนี้ขอต้องบอกเลยนะครับผมว่าน้องๆอ่ะถามหาหลายคนมากเลยพี่ครับหลังจากที่พี่ไปออกทริปน้องส้มๆเนี่ยรถพี่หลับหรือยังพี่แพรเถิบออกไปดูเลยครับผมนี่น้องส้มๆของเราไม่ได้หลับไม่ได้อะไรนะครับผมแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือมีคนชวนพี่ไปทริปเว้ยแพรแกรู้ไหมว่าเป็นใครไปทริป
ใช่แชมป์
ไอเหี้ยแชมเปี้ยนมันชวนไปทริปผีตาโขนผมก็เลยตอบตกลงแล้วทีนี้ตอนแรกกะว่าเอ้ยกำลังจะไล่รถดีไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าจะไปจูนอย่างเดียวทีนี้ผมมาเจอปัญหาหนึ่งพี่แพรดูนี่นะครับ มันแตกเนี่ยไปดูดิ <laughs> มันแตกครับทุกคนดูดิ ท่อมันแตกมันน่าจะเป็นอายุการใช้งานแล้วก็นี่ครับดูเก่ากึกอะ
แต่ละอย่าง
ต้องถึงเวลาที่ต้อง service แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลยกะว่าจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์มอสด้วยจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์มอสด้วย เพราะว่าผมเนี่ยเคยสัญญากับมันว่าเราจะไปทำรถที่บ้านมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะไปอุดหนุนเปิดร้านใหม่ซะหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ไปเลยวันนี้จะเดินทางไปที่ชัยนาทมันอยู่ไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่น่าไกลเท่าไหร่ใช่ไหมก็ง่ายๆเลยน้องส้มๆของเราต้องถึงการละวาอภิวัตอะไรเขาเรียกอะไรนะหรือ <laughs> ไล่ใหม่เดี๋ยวเอาลูกสูบไปให้มันด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนถามหาเรื่องชุดสีเดี๋ยวผมสั่งชุดสีเทียมมาใช้ก่อนแล้วกันตอนนี้ชุดสีเทียมก็ยังไม่มีเลยเดี๋ยวให้พี่มอสลองไปดูก่อนแล้วกันว่าอันไหนมันต้องเปลี่ยนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปที่ผีตาโขนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับที่ผีตาโขนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเดินทางไปหาพี่มอสกันเลยดีกว่าพี่ว่าการไม่เสียเวลาไป
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้านพี่มอสแล้วคือต้องบอกเลยว่าเราเดินทางกันมาไกลมากแต่รู้สึกว่าบ้านมันเหมือนใกล้บ้านเรามากเลยนะเพราะทางที่มาเนี่ยบอกเลยว่ามันตรงยาวๆนี่ครับนี่คือบ้านพี่มอสนะครับเย้เฮ้ยคือต้องบอกเลยว่าทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยคือเหมือนของไอโอ๊ตมากเลยนะเหมือนเรามาบ้านไอโอ๊ต
ไม่แต่โอ๊ตลึกกว่า
บ้านโอ๊ตลึกกว่าเหรอเย้เสี่ยมอสเขามาแบบดูเขาทำปากกิ๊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 กให้กูสรุปให้กูจอดไหนเนี่ยไอ้มอสให้กูจอดไหนเนี่ย
ฮะ
เย้สวัสดีครับพี่มอสให้กูจอดไหน
เนี่ยนะพี่จอดตรงนี้แหละ
โอ้จอดตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้คือพื้นที่ของสุลต่านครับ
โอ้ยว่าแล้วก็ลงกันเลยดีกว่าครับทุกคนนี่พี่มอสผมนี่ได้ทำการทำตามสัญญาว่าผมเนี่ย
จะมาทำ
จะยกน้องส้มๆมาประเดิมบ้านพี่มอสเลยอันนี้ลูกค้ามาเยอะยังคุยในรถดีกว่ามั้ง
ใช่ครับผม ไม่ค่อยเยอะเลยพี่
จริงเหรอไม่ค่อยเยอะเลยเหรอโอ้แล้วได้ข่าวว่าเป็นไงแบบอยู่ดีไหนบอกว่าไหนจะไม่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
ใช่ครับ เบาๆอ๋อตอนนี้จะอยู่แล้วครับ
อยู่แล้วเหรอ
เอาจริงแล้วครับเปลี่ยนแผนอัตโนมัติ
เอาจริง เปลี่ยนแผนอัตโนมัติเอาไหนไหนไหนก็มาแล้วแบบว่าวันนี้เดี๋ยวขอรีวิวบ้านด้วยได้ไหม
ได้ครับบ้านเก่าๆอ่ะ
แบบ เอ้ยว่าไม่แล้วคุณคุยว่าแถวนี้มันเป็นแบบพื้นที่แบบกี่ไร่นะ
100 ตารางเมตรครับ100 ตารางเมตรครับ
ร้อยไร่มันต้อง 100ไร่เออ100
เออ100 ไร่โอเคครับร้อย
ไร่ใกล้แถวไหน
เขาเหลียงซาน
โอ้โห เอางี้แล้วยังไงเนี่ยรถผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาดูอาการกันดีกว่านะครับผมว่ารถผมเนี่ยมันจะเป็นจังไหนไหนไหนอูอยู่ตรงไหนอะ
นี่เลย อูอยู่ข้างในนะครับ
จะเอารถลงเลยป่ะหรือว่าจะเดินไปอู่ก่อน
ลงได้เลยก็ได้พี่
เอาลงเลยก็ลงเลย นี่บางคนถามว่าทำไมผมถึงต้องยกไม้พี่มอสนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่พี่มอสทำให้ผมเนี่ยผมต้องมาเก็บงานนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าน้ำมันผมเนี่ยมันกระซุยกระซายกระจายกระจุยคือวันนั้น
เละเลน
ผมให้คุณโบกกลางแล้วทำไมคุณถึงโบกน้อยครับผมไม่เข้าใจ
มันโบกยังไงพี่มันรั่วตรงไหนเนี่ย
มันรั่วข้างล่างเลยอาแพรไปดูข้างหน้าดิอันนี้รถไม่ได้ล้างนะจะกลับจากทริปนี่ไม่ได้ล้างและอย่างนี้คือแบบว่าผมเห็นคุณไลฟ์สดนี่มีรถแบบเต็มบ้านเต็มเมืองนี่มันมีรถใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
นี่รถลูกค้าดองไว้ประมาณ3 เดือนแล้วเนี่ย
โอ้โห
อันนี้รถเองทำโชว์ประมาณ3 ปีแล้ว
เฮ้ยแล้วได้ข่าวว่าคันไหนที่แบบว่าคุณจูนไปแล้วเนี่ยคันนี้เหรอจูนไปแล้วเหรอ
คันอื่นพี่คันนี้ไม่ได้ทำ
เอาแล้วมึง
อันนี้แค่แบบหมกฝา4 วาล์วนิดหน่อย
เฮ้ยจริงเหรอแฮดูดิ
ที่นี่ต้องทำ4 วาล์วเท่านั้นพี่
เฮ้ยรถเดิมสี่วาว แล้วยังไงต่อวันนี้คุณจะมาโชว์อะไรผมมันมีอะไรที่การโชว์เนี่ยอันนี้ลูกน้องคุณแนะนำได้ไหมเนี่ยใครบ้างครับเนี่ย
แนะนำได้เลยครับนี่
มีใครบ้างครับมาเดินมาดิครับคุณมอส
อันนี้
อันสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ใคร
FC ป่าเฟรมเลยเนี่ยอยู่รอดูตั้งแต่เมื่อคืนเนี้ยยังไม่ได้กลับบ้านเลย
อ้าวใช่เหรอ อ้าวทำไมอ่ะทำไม
เนี่ย FC ป่าเฟรมไงรอใช่
มึงบอกเขาเหรอว่ามึงใครเมื่อคืนอ่ะ
ใช่
โอ้โห
รออยู่ดู
สุดยอดมากเลยน้องชายเองชื่ออะไรน้อง
พี่ดอมครับ
ดอมินิกโทเลโต้
ใช่
FC พี่ดอมอันนี้เองเป็นเองมีหน่วยทำงานอะไรเนี่ยในที่เนี้ย
ลำอย่างเงี้ย
คือแบบงานการไม่ทำลำอย่างเดียวไอ้เหี้ยและนี่คนนึงใครเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ใช่ อันนี้น้องผมครับน้องแท้ๆใช่
ไอ้เหี้ยมึงคนละพ่อคนละแม่ปะเนี่ย เอาดีๆคือน้องแท้เลยเหรอ
ใช่น้องแท้ๆเนี่ย
เย้ไอ้เหี้ยหล่อหล่อกับพี่อีกเนี่ยมึงว่าใครหล่อกว่าระหว่างพี่กับน้อง
เป็นกึ่งเป็นกึ่ง
แต่กูดูนะหล่อความหล่อเท่ากันแต่ความเหลี่ยมไม่เท่ากันนะ
ใครเหลี่ยมครับ
อ๋อนั่นคนนี้หรือเปล่าครับ แล้วทำอะไรมีหน้าที่ทำอะไรครับวันนี้
เนี่ยทำมาเนี่ยครับบูธยันเสื้อสูบที่ขายดีเป็นอันดับ1 เพราะว่าขายคนเดียว
เฮ้ยจริงเหรอ กูถามจริงนี่คือแบบว่าไม่มีใครขายเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีใครขายเพราะว่าผม
อ๋ออันนี้คือแบบว่าทำเองอะไรเองด้วยเอาแล้วบางทีเสาเสื้อมันก็ได้ใหญ่ขึ้นจะทำไงอะเนี่ยเสาแค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ อันเนี้ยก็เวฟ125พี่ขายเป็นรุ่น125
อ๋อขายไปรุ่น 125เฮ้ยแต่บางรุ่นบางคนเขาก็ใช้เสาใหญ่เสา
ใช่
อะไรอะเสาแข็งๆก็ประมาณนี้เลย
นี่เนี่ยก็ รู 8มิลนี่นะครับใช่เลย
เย้พี่มอสอยู่ในช่วงมอสขายของนี่ผมจะบอกให้นะครับผมนานๆทีเราจะได้เจอพี่มอสนะ TikTok ของเขานะโอ้โห ขายกระจุยกระจายอุ้ยนั่น ว่าแล้วเขาก็หยิบออกมาอีกนะครับผมใช้เป็นดุมสเตอร์ไอเนี่ย CNC อะใช้ได้เปล่า
เวฟร้อย ใช้ได้เลยครับนี่ผมก็ต้องใส่ให้อยู่แล้ว
อ๋อต้องใส่ให้อยู่แล้วถ้าใส่ปุ๊บรถมันจะแรงขึ้นทันที
ใช่ใช่ ล้อมันจะตรงแล้วมันก็จะลื่น
เย
นี่
้ ว่าแล้วก็ต้องใครๆที่ถามว่าพี่มอสเนี่ยเขารับงานเนี่ยเขาไม่ได้จูนที่กรุงเทพแล้วเขามีเครื่องจูนหรือเปล่า
มี
ตรงไหน
หมกอยู่นู่นครับอันนี้เป็นความลับพี่
เอา
เพราะว่าเป็นสร้างไว้อยู่ต้องเข้าไปลึก
อ๋อเอาไม่ได้จูนที่นี่เหรอ
ไม่มันเป็นของพี่ครับอยู่แถวในเมือง
อ๋อก็คือเวลาจูนก็จะไปจูนอีกที่หนึ่งโถไอเราก็นึกว่าสร้างอยู่ข้างหลังเรานี้จะไปดูซะหน่อยไปโถ
ใช่ ใช่ครับ
เป็นไงครับทุกคนผมบอกเลยของจริงอะว่าไงเรามาดูรถเราดีกว่าครับพี่มอสโอ้โหจากคันที่เป็นสเต็ปของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น58
ครับ
58ชัก7 4วาล์ว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่58 68 68กูพูดผิด68
59แล้วกัน
4วาล์วคือตอนเนี้ยบางคนเนี่ยเขาทำ7ทรง70กันไปหมดแล้วอะมอสว่าไงดีอะ
เราก็ต้องขึ้นนะพี่
ไม่ถ้าขึ้นอยู่ในโครงนี้อยู่ในแข้งเนี่ยมอสได้ไหมล่ะ
ขึ้น อันนี้แข้งดำมาแล้วมันก็ได้อยู่แล้วครับ Okay.
แข้งดาวมาแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือต้องบอกเลยผมขอเน้นย้ำในการขอที่ว่าโบกขอโบกหนักๆเลยได้ไหม
ใช่แล้ว โบกยังไงครับข้อเบี่ยงโบก
โบก เอางี้คุณจะรื้อดูเลยไหมหรือคุณจะยังไม่รื้อ
ก็เดี๋ยวรื้อดูเลยพี่จะจัดตรงไหนก็ว่ากันไป
งั้นเดี๋ยวแต่แป๊บหนึ่งนะครับคุณดูเดี๋ยวขออนุญาตรื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับพี่มอสหลังจากอาการที่ดูโอ้โหมึงวาง เรือนแบบว่าเรือนมหาศาลของกูไว้อย่างนี้เลยเหรอพี่มอส
นี่เลยครับ
ฮะ
ปล่อยให้มันถลอกเล่นๆเพราะว่าเรา
โอ้โห
สุดไง
มึงรู้ไหมว่าถ้าบังเซฟไม่ปล่อยมานี่ก็ไม่มีใครได้เลยนะเนี่ยซื้อมาหมื่นฝ่า
ใช่ หมื่นอะไร
หมื่นรูปี เฮ้ยเอาง่ายๆเลยอย่างที่บอกเลยครับพี่มอสเนี่ยบอกว่าคลิปเนี้ยถ้าเกิดว่าจะผ่าดูเนี่ยต้องไปคลิปหน้าถูกไหมมันน่าจะไม่ทันเดี๋ยวผมจะบอกอีกรายละเอียดหนึ่งคือสำหรับใครที่กำลังมองหาปั๊มติ๊กดีๆนะครับผมขอแนะนำเลยปั๊มติ๊ก NK Racing แต่ว่าผมใช้แต่มอเตอร์นะ
ใช่เป็นมา
แต่โครงเนี่ยแพรมาดูอันนี้คือมันมีปัญหาผมลืมบอกตอนที่ผมปิดกุญแจนะไอ้มอสนั่นมึงดึงออกมาเลย
เอา
แค่นั้นแหละเฮีย
อ่ะ
มันหักนะครับก็เดี๋ยวให้พี่มอส modify ใหม่ในส่วนของเรื่องตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะพี่มอสไอตัวนี้เปลี่ยนให้หน่อยไอตัว90อะไรนะ180องศาอะไร180องศาที่อะไรเนี่ยเปลี่ยนอะไร3ตรง 3 ทางนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้ใหม่หน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือแล้วถ้าเกิดผมจะอัพเนี่ยจะให้ผมทำเป็นลูกอะไรดีเนี่ยพี่มอส
อันนี้มันรั่ว ครับ สามทาง ลูก72ชัก9เห็นเขาทำกัน
มีของไหมอุ้ยได้ข่าวว่ามีของข้างในมีเปล่า
มีของ
โอ้ย
ลูก57
กูบอกฮะไหนมันมีอะไรบ้างเนี่ยเยสอันนี้คือแบบว่าคลังอะไรพี่มอสเหรอครับเนี่ยมีอะไรบ้างพี่มอส
นี่ไง ใช่ เนี่ยจอดจนฝุ่นเกาะซื้อมาตั้งนานไม่ขายไม่ได้กัน
อะไรอ่ะ
สายน้ำมัน NK Racing
โอ้โหมียันสายน้ำมันนะครับอันนี้ผมบอกนะสปอนเซอร์ NK Racing ที่สนับสนุนผมดูครับผมใช้ของของพี่ตั้งเยอะ
ใช่ เนี่ย
นี่อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเสื้อลูก PMK กล่องขาว
โอ้โห
พิเศษแหวนชิด
พิเศษ ไม่อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ลูกนี่อันนี้เป็นอันนี้ 110 53 57ใครมาเข้ามาแบบทำก็เสร็จเลยวันเดียว
เฮ้ย อ๋อ อันเนี้ยพี่กำลังวางแผนอยู่นะว่าพี่จะทำสเต็ป57อยู่นี่อยากได้อย่างนี้เลยเนี่ยขอแบบ
57 4 วาล์ว
โชว์หน่อยสักรอบหนึ่งได้ไหม
บิดโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทนะ
ได้ไหม
โหเดี๋ยวมันจะพังข้างนอกนะ
เฮ้ยขอสักรอบหนึ่งได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือแบบโชว์ของไปเลยว่าถ้าเกิดว่ากูเลือกจะทำ57จะใครดีระหว่างเนี่ยตอนนี้พี่จะสั่งไอ้เฟิร์สขึ้นอยู่เนี่ย
แค่นี้มันก็มองหน้าผมแบบว่าอันนี้แหละ ใช่
ถ้าทำกับมึงเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนอะเอางี้เดี๋ยวจองตัว59ก่อนเลย
มันเป็น จองตัวเลย
59ชัก5มีของไหม
4 วาล์วมีของ
มีของอีกแล้ว
มีของพี่
แต่ว่าอย่าลืมนะเอาคันนี้ให้เสร็จด้วยนะ
ได้คันนี้ก็ต้องเสร็จก่อนวันทริปไง
อ่ะไหน วันทริปคือต้องบอกว่าทริปเนี้ยพี่มอสไปด้วยแล้วพี่มอสจะขับคันไหนไปครับไอ้ 59 ช่างห้างมึงไปไหนกูถามจริง
ไม่มีรถครับ ขับรถตู้ครับ
ไอ้แลมโบมึงอะ
ก็ไปแลกกับแอร์ล็อกมาไงพี่
ไปแลกกับแอร์ล็อกมาเหรอ
เอาเวฟไปแลกแอร์ล็อก
จริงอะ
เดี๋ยวผมลองขี่ประวาน57ให้ดูแล้วกันป่า
เฮ้ยจริงเปล่า
ใช่
ขี่ไปเซิร์ฟเสร็จแล้วมาทำคันนี้ต่อ
เดี๋ยวออกตัวแพทโชว์หน่อยนึงเนี่ย
<laughs> ได้เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปะของจริงอะแพรดูบอสดูพี่มอสดิเขาโชว์ของดิเขาโชว์ของ โอ้โหกูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้ว เชื่อจริงๆเลย
ผมบอกแล้วมันจะขายฮา
บอส โอเคครับผมเชื่อแล้วเอาจริงผมเชื่อแล้ว
เนี่ย TPS มันกากอะ
อะไรนะ
TPS มันกากอยู่
ใช่ทีเวมันกากเฮ้ยแต่ถามว่าถ้ารถหมกประมาณนี้ผมว่าแม่งก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ ถ้า TPS เนียนๆมันก็เปิดวัดปกติ
เอ้ ย
ในละแวกนี้ก็ไม่มีใครไหวกับผมนะ
อุ้ยจริงปะเนี่ยมึงพูดจริงปะมอสหรือมึงเอาจริง
ใช่ ก็ผมเป็นสุลต่านชัยนาทที่มีพื้นที่100
โอ้
ไร่ใกล้เขาเหลียงซาน
โหสุลต่านออกตัวรถยังวอดอยู่เลยนี่มึงเจอกับ110คันนี้ไหมแพรดูนี่เย็ดโอ้ย
แค่นั้นเอง โอ้โห ไปเหมาลูกชิ้นสาวมา
พี่ชายครับพี่ชายไหวคันนี้ไหม
ไหว
พี่ชายไหวคันนี้ไหม
ไม่ไหวครับ
โอ้ยไม่ไหวเหรอโอ้โหอะไรวะไม่มีใครไหวกับไอ้มอสเลยว่ะไอ้เหี้ย
เห็นไหม ผมไม่ได้คุ ย
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมฝากนี่ครับโรงกลึงพี่มอสชัยนาทไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจด้วยก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูน้องเวฟ110กันเอ้ยไม่ใช่ไปดูน้องส้มส้มต่อแล้วกันนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอันนี้
ส้ม
รถก็วอดยังจะเสือกเบิ้ลอีกไอ้เหี้ย